Check-in ถิ่นสยาม ใครที่มาเดินแถวสยามแล้วอยากหาหนังสืออ่าน แน่นอนมีร้านหนังสือให้เลือกมากมาย แต่ถ้าพูดถึงร้านหนังสือเก่าแก่ย่านนี้ต้องที่นี่ครับ ศูนย์หนังสือแห่ง Chulalongkorn University โดยแรกเริ่มเป็นโครงการทดลองของคณะเศรษฐศาสตร์ที่เปิดให้คณาจารย์และนิสิตจุฬาใช้เพื่อค้นคว้าหาข้อมูล ต่อมาได้ย้ายที่ทำการมาที่ศาลาพระเกี้ยว โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดศูนย์หนังสือจุฬาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ปัจจุบันศูนย์หนังสือจุฬาเปิดให้บริการ สาม สาขาหลักที่ศาลาพระเกี้ยว สยามสแควร์ และจามจุรีสแควร์ รวมทั้งในภูมิภาครวม เก้า สาขา ให้บริการหนังสือวิชาการ แบบเรียน ทั้งสาระและบันเทิง เป็นแหล่งสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับเยาวชนไทยอีกด้วยล่ะครับ ร่วม Check-in โดย มติชน